ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม CookieRun Tower of Adventure กันอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตล่าสุดนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีการปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อปิดปรับปรุงระบบต่างๆนะครับผมแต่ก็ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาบ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงตู้สุ่มกาชาใหม่ด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าอัปเดตล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม CookieRun Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line @thehuntshop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มาดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือตู้กาชาของคุกกี้รสครีมโซดาครับได้ถูกอัปเดตเข้ามาให้เพื่อนๆได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าคุกกี้รสครีมโซดานะครับผมแล้วมาไม่ทันช่วงเกมเปิดใหม่ๆนะครับผมคุกกี้รสครีมโซดาเนี่ยเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่เข้ามาเป็นตู้ rate up นะครับผมในช่วงวันแรกของเกมเปิดเลยเข้ามาคู่กับพร้อมข้าวไรซ์นะครับผมตอนนั้นเนี่ยจะมี pick up 2ตู้ และตอนนี้คุกกี้ครีมโซดาก็ได้กลับเข้ามาให้เปิดอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่มีจุดด่างพร้อยนะครับผมขาดเศษคุกกี้ครีมโซดาขาดครีมโซดาตัวหนึ่งหรือ 2 ตัวจะขึ้น 5 ดาว หรือขาดเจ้า artifact ของครีมโซดาเนี่ยอีกไม่กี่ใบก็จะขึ้น 5 ดาวเนี่ยก็สามารถมาจัดกันได้เลยนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้คุกกี้ครีมโซดาก็หันไปใช้การ์ดในส่วนของการ์ดซอสพริกกันหมดแล้วนะครับผมในส่วนของ artifact เนี่ยหลายคนก็อาจจะมองข้ามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับผมคุกกี้รสครีมโซดา rate up นะครับผมโหมด raid ได้ทำการ re-raid เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม raid ล่าสุดก็เป็น raid ในส่วนของธาตุมืดกับน้ำนะฮะแล้วก็เราเจอกันอีกครั้งนะครับกับบอสคิงของกล้วยนั่นเองใครที่อยากทำ4%นะครับก็อย่าลืมไปลงศึก rank กันด้วยเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่า raid ทุกครั้งเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันที่บอสที่เปลี่ยนไปกับธาตุแนะนำที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ Challenge Boss Extreme นะครับก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วในส่วนของ Bob and Corn นะครับรอบที่แล้วเนี่ยเป็นคิงคองกล้วยใช่ไหมรอบนี้ก็เป็น Bob and Corn นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ฉายาเหมือนเดิมเลยนะครับผมได้ตั๋วสุ่ม artifact ตู้ทั่วไปกับตั๋วสุ่มตัวละครตู้ทั่วไปเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ อันนี้นี่ถือว่าแจกค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็บอกตรงๆว่า Bob and Corn ในรอบนี้เนี่ยง่ายกว่าตัวของคิงคองกล้วยในรอบที่ผ่านมาเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ผ่านค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับ raid ที่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าใครที่พลังไม่ถึงเนี่ยอาจจะตีบอสไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าในด่าน 13 14 เนี่ยบอสก็จะอึดเหมือนกับที่ผ่านๆมาอยู่ดีนั่นเองนะครับผมและในระดับที่ 10 เนี่ยระดับนี้ครับที่จะได้ฉายาผู้พิชิต Bob and Corn ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ no damage ได้นะครับก็ยังคงมีภารกิจที่แจก 1,000 เพชรเหมือนเดิมนะครับผมเป็นภารกิจ hidden เนาะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับในระดับ 10 no damage แล้วก็เล่นมาให้ถึง 14 ให้ได้เพื่อเอาฉายาผู้โค่นล้ม Bob and Corn นั่นเองนะครับและใน patch นี้ก็มีการเปิดให้เล่นในส่วนของ Chapter 6 ด่านยากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครก็ตามที่เรียกร้องเนื้อเรื่องอยู่เนี่ยอยากจะเล่นในส่วนของ Chapter ยากเนี่ยก็ตอนนี้นะครับทางตัวเกมได้เปิดให้ เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ chapter 6 เนาะตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นในส่วนของ chapter 6 เลยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปนั่งเล่นเหมือนกันนะครับผมนี่ในศูนย์แลกเยลลี่หมีก็มีของให้แลกประมาณนี้เลยนะครับผมมีพวกใบท่งใบท่านะฮะแล้วก็มีตั๋วสุ่ม artifact ทั่วไปอะไรทำนองนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับสำหรับ chapter 6 ยากที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดเข้ามานั่นเองนะครับกลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมบิงโกนะครับผมรอบนี้ของรางวัลก็ไม่ได้ต่างจากรอบที่แล้วเท่าไหร่นะครับมีตั๋วสุ่มตู้กาชาตัวละครทั่วไป ตั๋วสุ่ม artifact ตัวละครทั่วไป แล้วก็มีในส่วนของกล่องเลือกคัมภีร์ศักยภาพธาตุเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะของรางวัลรอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่อยากจะปั๊ม quest บิงโกอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมลง raid 1,000 รัวๆเลยเนี่ยมันจะมีใช้เยลลี่หัวใจรวมทำ quest ทำบิงโกรวม 15 ครั้งรอยแยกเท่าไหร่นะครับผมแล้วผมก็ได้ทำ quest พวกลง raid ไปทั้งหมดแล้วทั้งหมด 70 ครั้งนั่นเองเพื่อเอากุญแจมาเปิดบิงโกนั่นเองนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะสำหรับกิจกรรมพลิกเกมบิงโกนั่นเองครับผมในประกาศอัปเดตกิจกรรมนะครับผมได้มีการขยายระยะเวลาคุกกี้เสี่ยงทายนำโชคนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ 2 ตุลาตอน 6 โมงเช้านะครับแต่ว่าอัปเดตล่าสุดนะครับจะมีการสิ้นสุดในส่วนของคุกกี้เสี่ยงทายนำโชคเนี่ยขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาตอน 6 โมงเช้าเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อะไรดีๆจากคุกกี้เสี่ยงทาย เรายังมีเวลาให้วัดดวงกันเพิ่มมากขึ้นอีกเป็นสัปดาห์เลยนะฮะก็อย่าลืมมาเล่นเพื่อทำกิจกรรมคุกกี้เสี่ยงทายกันด้วยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มแพ็กเกจกุญแจกิจกรรมบิงโกเนาะ อันนี้ผมลืมพูดในช่วงของหน้ากิจกรรมก็พูดตรงนี้ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในประกาศเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าแปลไทยในปัจจุบันที่ผมลองอ่านอยู่เนี่ย ตามความเข้าใจของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าแปลไทยยังแปลออกมาได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะยังมีการแปลแบบงงๆบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวผมอ่านคร่าวๆให้ฟังดูก่อนนะครับว่าประกาศปรับปรุงคอนเทนต์ในอนาคตที่จะถูกอัปเดตเข้ามาเนี่ยจะมีในส่วนของอะไรบ้างนะครับผมโดยรอยแยกแห่งหอคอยนะครับผมในข้อแรกเนี่ยจะมีการขยายรอยแยกแห่งหอคอยเป็น 8 ระดับนะครับผมเพิ่มจาก 1 2 3 4เนี่ยจะมีระดับ 5 6 7 8 ขึ้นมาด้วยนะครับผมก็เพิ่มความท้าทายและแน่นอนครับมันน่าจะมีการเพิ่มในส่วนของอัตราการ drop ของแล้วก็อัตราการ drop กระเป๋ารอยแยกอย่างแน่นอนนะครับในเมื่อมีการเพิ่มระดับขนาดนี้นะผมแล้วก็เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการเปิดคอนเทนต์นะครับปกติรอยแยกแห่งหอคอยเนี่ยจะเปิดอยู่ที่เลเวล 20 เลเวลรถไฟของเราเนี่ยนะครับตอนนี้ปรับใหม่เลเวล 15 ก็สามารถเล่นรอยแยกแห่งหอคอยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการรับและจำนวนของด้วยนะครับผมในรอยแยกนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราลงดันรอยแยกนะครับเวลาคุณได้ใบศักยภาพธาตุแบบสุ่มมานะครับผมมันก็จะทำการสุ่มธาตุออกมาให้เลย สมมติว่าคุณเล่นรอยแยกเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเราได้ใบศักยภาพธาตุอะ มากี่ใบ แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเราได้ใบศักยภาพธาตุอ่ะเป็นธาตุอะไรบ้าง เราจะรู้ต่อเมื่อเราลงจบรอยแยกแล้วมันก็จะบอกว่าเราได้ใบธาตุอะไรนะครับผมแต่ว่าหลังจาก ปรับมาใหม่เนี่ยในอัปเดตที่จะมาถึงนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบในการแสดงผลใหม่นะครับผมจะเป็นการมอบคัมภีร์ศักยภาพธาตุแบบสุ่มแล้วให้เราเนี่ยไปกดใช้เองในกระเป๋านะครับมันจะไม่ได้ขึ้นแสดงผลแล้วว่าจบด่านรอยแยกเราได้ใบธาตุอะไรบ้างอันเนี้ยเราต้องไปลุ้นเองในกระเป๋าอีกทีแล้วก็มีการปรับเพิ่มจำนวนเฉลี่ยที่สามารถรับคัมภีร์ศักยภาพธาตุอีกด้วยนะครับก็เหมือนว่าทำให้คัมภีร์ศักยภาพธาตุมัน drop เยอะขึ้นเฉลี่ยได้ดีขึ้นอะไรทำนองนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับตามที่ผมเข้าใจอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีการปรับในส่วนของ rate drop item ที่ดีขึ้นนะครับเพิ่มอัตราการปรากฏของอุปกรณ์ super epic และก็กระเป๋ารอยแยกแห่งหอคอยเหมือนที่ผมได้บอกไปข้างต้นเนาะพอระดับมาสูงขึ้นนะครับก็ต้องมีการเพิ่ม rate drop ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการยกเลิกคริสตัล500นะครับจากกระเป๋ารอยแยกอีกด้วยก็หมายความว่าเวลาเรา drop กระเป๋ารอยแยกมาถ้าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีโอกาส 100% ที่จะได้ใบศักยภาพธาตุแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นธาตุอะไรนะครับผมเราจะไม่สามารถได้เป็น500เพชรอีกแล้วนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าใครหลายคนก็ไม่ได้อยากได้500เพชรจากกระเป๋ารอยแยกอยู่แล้วใครๆก็อยากได้ใบมาปลุกศักยภาพให้ตัวละครของตัวเองเก่งขึ้นทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเดตในอนาคตวันที่2นี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยรอยแยกจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในการเล่นของ drop จะดีกว่าเดิมไหมนะครับผมกระเป๋ารอยแยกจะเป็นยังไงออกมากกว่าเดิมอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่อัปเดตทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นประกาศล่วงหน้าเฉยๆเนาะในประกาศเรื่องต่อไปนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ศักยภาพนะครับอันนี้ถ้าผมอ่านคร่าวๆเนี่ยมันเป็นเรื่องในส่วนของการ lock off หรือว่าระบบ lock off ศักยภาพในอนาคตที่ถูกพูดถึงกันอยู่บ่อยๆว่าจะถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่2ตุลาหรือว่าในเดือนหน้าใน patch ที่จะถึงนี้นะครับผมตอนนี้ผมพยายามอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจหลายรอบแล้วนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างงงมากๆนะครับแต่ผมเนี่ยก็ได้ไปเห็นข้อมูลใน Discord ของ CookieRun Tower Club นะครับผมในส่วนของห้องประกาศนะครับผมคุณวาสติลที่เขาเป็นแอดมินของช่อง Discord นี้นะครับเขาได้ทำการแปะในส่วนของเรื่อง Lock Off ไว้นะครับผมเป็นข้อมูลจากคุณ LD4 นะครับผมภาษาไทยเนี่ยอาจจะแปลไม่เคลียร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เนาะเขาบอกว่าเผื่อภาษาไทยแปลไม่เคลียร์นะครับเรื่องการ Lock Off เนี่ยของแต่ละชิ้นจะมีเกรดที่เอาไว้การันตี off ขั้น rare แล้วก็ตามลำดับขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เมื่อเกรดเต็มก็จะสามารถเลือกล็อกได้1ช่องนั่นเองแล้วก็จะมีการแจกเป็นเหรียญเติมเกรดโดยจะให้ตามจำนวนคัมภีร์ที่เคยใช้ไปให้เอามาเติมเกรดให้ของชิ้นไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมได้มาจาก คุณไซโคคุกกี้นั่นเองนะครับผมจากเนี่ยที่คุณบอยสติลเขาเอามาแปะไว้นะฮะอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากทาง Discord CookieRun Tower Club ด้วยนะครับใครที่หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนลงด่านนะครับผมอย่าลืมนะ Discord นี้นะครับจอยเข้ามาได้เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นมิตรแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่จะหาเพื่อนลงดันนั่นเองนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับผมที่หัวข้อ 1 กับหัวข้อ 2 ที่เขาแปลมาเนี่ยคือตรงนี้มันแปลไม่ค่อย work เลยนะครับผมอันนี้ทางเพื่อนๆใน Discord เนี่ยก็ได้ไปทำการแปลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สรุปคร่าวๆในแบบที่เข้าใจง่ายมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอ ไม่อ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่ายิ่งอ่านยิ่งงงแน่นอน ในส่วนของศูนย์ผลิตก็เช่นกันนะครับผมแปลไทยค่อนข้างจะงงมากๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาอ่านประกาศปรับปรุงคอนเทนต์คร่าวๆได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาวันที่ 2 ตุลานะครับผมก็คงมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรอยแยกแล้วก็ในส่วนของ Log Off แล้วก็ศูนย์ผลิตที่เปลี่ยนไปนะครับ และอีกหนึ่งอัปเดตก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจกำลังใจจากหยดโกโก้นะครับผมโดยทีมงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนคริสตัลในแพ็กเกจนะครับผมในวันที่ 24 ตุลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป โดยก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่เติมรายเดือนหรือเติมกำลังใจจากหยดโกโก้เนี่ยคุณจะได้คริสตัลทันที 600 แล้วก็มอบคริสตัลทุกวัน 200 รวมทั้งหมด 6,600 แต่ว่าหลังปรับมาใหม่นะครับทำให้รายเดือนเนี่ยน่าเติมมากขึ้นคือ หลังจากซื้อปุ๊บเนี่ยคุณจะได้คริสตัลทันที 3,000 แล้วคุณจะได้คริสตัลในทุกๆวันเนี่ยวันละ 300 รวมทั้งหมด 12,000 คริสตัลนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่จะเติมรายเดือนนะครับหลังวันที่ 24 นี้ก็อย่าลืมมาจัดกันได้ บอกเลยว่าล่อตาล่อใจมากปกติผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้เติมรายเดือนหรือกำลังใจจากหยดโกโก้เท่าไหร่เคยเติมอยู่แค่รอบเดียวแล้วก็ไม่เติมอีกเลยเพราะว่าเพชรมันได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นในความคิดของผมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่าตัวของคริสตัลเองเนี่ยค่อนข้างได้เยอะมากๆ แล้วก็น่าเติมมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมรายเดือนก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับสำหรับแพ็คกำลังใจจากหยดโกโก้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันที่ 24 ตุลา 4 ทุ่มก็คือวันนี้ช่วง 4 ทุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเราจะมอบคริสตัลตามจำนวนวันที่เหลือสำหรับผู้เล่นที่ซื้อแพ็กเกจดังกล่าวก่อนการเปลี่ยนแปลงมอบให้ทางจดหมายในวันที่ 24 ตอน 4 ทุ่มหลังจากที่เปลี่ยนแปลงแพ็กเกจแล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตล่าสุดที่เพิ่งอัพเข้ามาถึงแม้ว่าจะไม่มีปิดเซิร์ฟนะครับผมตัวเกมเนี่ยก็ยังจัดกิจกรรมแจกของมาเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในกิจกรรมของ Challenge Boss Extreme นะครับแจกฉายาแจกเพชรแจกที่สุ่มกาชานะครับหมดในเรื่องใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วในเรื่อง6ย่านแล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมบิงโกนะฮะอันนี้ก็แจกค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็อย่าลืมไปเล่นให้ครบทุกกิจกรรมกันด้วยนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า live stream สด สวัสดีทุกคนเลยนะครับ